ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ อะไรยังไงสื่อญี่ปุ่นตีข่าวถึงชนาธิป สงกรสินแนวรุกทีมชาติไทยบอกเลยว่าปฏิกิริยาเมื่อรู้ว่าต้องเจอกับทางฟอนตาเล่หรือว่าโทรุโอนิกิอีกครั้งโดยงานนี้สื่อชั้นนำญี่ปุ่น Soccer Digest Web นะฮะรายงานข่าวถึงชนาธิป สงกรสินกองกลางทีมชาติไทยใจจดใจจ่อที่จะได้พบกับทางคาวาซากิตอนตาเล่ไม่ไหวแล้วซึ่งการรายงานข่าวจากสื่อญี่ปุ่นระบุเลยนะว่า BG ปทุมทีมจากประเทศไทยของชนาธิป สงกรสินถูกจับให้อยู่ร่วมกลุ่มกับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ในศึก ACL ซึ่งทางสื่อญี่ปุ่นระบุเลยว่าชนาธิป สงกรสินที่เล่นให้กับทางทีมประเทศไทยกับ BG ปทุมตั้งตารอคอยที่จะได้พบกับทีมเก่าของเขาทันทีโดยสื่อญี่ปุ่นได้พูดถึงปฏิกิริยาของชนาธิปเมื่อได้รู้นะว่าต้องพบกับทีมเก่าคาวาซากิฟรอนตาเล่ในครั้งนี้โดยโต้ตอบทันทีต่อเรื่องบังเอิญนี้บนโพสต์ออนไลน์ของเขาโดยด้วยอีโมจิหัวเราะและก็ร้องไห้อีก3ตัวและเขาสะกดคำว่าโชคชะตาและดูเหมือนว่าเขาจะตั้งตารอคอยที่ได้เจอกับทางมาตาเนะอีกครั้งโดยทางสื่อญี่ปุ่นให้ความสนใจนะว่าชนาธิป สงกรสินจะเล่นแบบไหนกับสโมสรเก่าที่ใช้เวลาประมาณ1ปีครึ่งซึ่งต้องกลับมาที่สโมสรแห่งนี้ฐานะทีมคู่แข่งในครั้งนี้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้เรียกภาษาไทยบ้านๆก็ว่านัดล้างตาก็ได้กันนะฮะทำให้เห็นเลยว่าใครจะเจ๋งกว่ากันงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะสามารถพูดได้อีก10ปีได้ไหมถ้าเกิดว่าชนาธิปสามารถชนะในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันครับ อะไรไงสื่ออินโดนีเซียรายงานโดยว่าชินตยังปล่อยวาทะเด็ดหลังถล่มเอาชนะทีมชาติไทยนะโดยการนี้ทางสื่ออินโดนีเซียนะฮะบอกเลยว่าชินตยังนั้นปล่อยคำพูดเด็ดนะฮะหลังจากที่เอาชนะไทยด้วยผู้เล่น 16 คนยกเวียดนามคู่แข่งแข็งแกร่งสุดในทัวร์นาเมนต์นี้โดยสื่อทางอินโดนีเซียเปิดวาทะเด็ดถึงชินตยังหลังบุกคว่ำทีมชาติไทยเจ้าภาพของทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้โดยเขาได้บอกว่าควันหลงหลังเกมทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดU23 ปีภายใต้การนำทัพของโคตระอิสระศรีทโรพ่ายแพ้กับทางทีมชาติอินโดนีเซียนำทัพมาโดยชินตายังไปถึง 1-3 รอบรองชนะเลิศ AFF U23 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2023 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพส่งผลให้ทีมชาติไทยพลาดที่จะเข้าไปชิงชนะเลิศกับเวียดนามหลังเกมดังกล่าวชินตายังกุนซือเกาหลีใต้ชื่นชมนักเตะอินโดนีเซียเล่นได้ดีกับคู่แข่งอย่างทีมชาติไทยพร้อมกับปล่อยวาทะเด็ดยกย่องเวียดนามก็คือทีมคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดของทัวร์นาเมนต์โดยชินตายังยังบอกอีกด้วยนะว่าเขาใช้ผู้เล่นเพียงแค่ 16 คนอีก 3 คนผู้รักษาประตูในการเอาชนะทีมชาติไทยในครั้งนี้ โดยเราเล่นได้ดีกับคู่แข่งในวันนี้ ผมต้องการชื่นชมนักเตะของผม อย่างไรก็ตามเราจะไม่เฉลิมฉลองมากมายเกินไปนัก ขณะนี้เรามีนักเตะว่างเพียงแค่ไม่กี่คน คือ 16 คน นักเตะเอาฟิลและก็ผู้รักษาประตู 3 คน ผมขอขอบคุณการทำงานหนักของผู้เล่นทุกคน เขากล่าวเสริม ผมจะเตรียมความพร้อมสำหรับนัดชิงชนะเลิศที่จะพบกับเวียดนามทันที ผมคิดว่านัดชิงกับเวียดนามจะเป็นเกมที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก และจะเป็นแมตช์ที่ยากที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ แต่ผมหวังว่าผมจะคว้าชัยชนะ และคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้วัดผลกันด้วยที่ใครนะฮะชนะ ไม่สนว่าจะกี่ลูกก็ตามที ขอแค่ว่าชนะนั่นคือจบเกมแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ความรู้สึกแฟนบอลญี่ปุ่นหลังเห็นคาวาซากิฟรอนตาเล่อยู่ร่วมกลุ่ม BG ปทุมของทางชนาธิปสงกระสินนะ โดยงานนี้นะผมงานนี้เรามาดูความคิดเห็นและก็ความรู้สึกของแฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรกันบ้าง เริ่มที่คอมเมนต์ที่1กันก่อนครับด้วยกันคาวาซากิจะต้องเผชิญหน้ากับทางชนาธิปนะ คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปอยู่กลุ่มเดียวกับบ้านเก่าครับ คอมเมนต์ต่อมา ฉันสนับสนุนให้ชนาธิปเอาชนะทีมของโทรุโอนิกิในครั้งนี้ให้จงได้ คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปอาจจะทำประตูได้ที่โทโดโรกิในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาถูกต้องแล้วเรารอคอยที่จะได้พบกับทางชนาธิปสงกระสิน คอมเมนต์ต่อมา #ACL ชนาธิปสงกระสินเอาชนะคาวาซากิฟรอนตาเล่ในครั้งนี้ให้จงได้นะ คอมเมนต์ต่อมาที่คาวาซากิฟรอนตาเล่2ทีมอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับช่วงปีที่แล้ว และมีความคิดเห็นมากมายบนโซเชียลมีเดีย เช่นฉันรู้สึกว่าเดจาวูและมันเกือบจะเหมือนกับปีที่แล้วของจริงเลยนะ ACL คาวาซากิ FC เหมือนปีที่แล้วเมื่อทางอุซานฮุนไดยะโฮดารุนทักซิม และก็ประทุมของทางชนาธิปอยู่ในกลุ่มมรณะ คอมเมนต์ต่อมาฉันรู้สึกดีใจที่ได้เจอกับทาง BG ปทุมที่มีชนาธิปสงกระสินอยู่ภายในทีมนี้ คอมเมนต์ต่อมาฉันเห็น ACL รวมกันแต่ว่าฉันโล่งใจที่จะไม่ได้อยู่ในกลุ่มเดียวกับทีมออสเตรเลีย อัตรากลุ่มเดียวกันกับอุซานนั้นสูงเกินไป การกลับมาพบกันกันอีกครั้งกับทางชนาธิปนั้น บอกได้เลยว่ามันไม่ทันตั้งตัวนะ คอมเมนต์ต่อมาฟอนตาเล่นั้นรู้สึกมีแรงดึงดูดที่จะไปต่อสู้กับทางชนาธิปสงกระสินในครั้งนี้ได้ คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปเต็มไปด้วยกำลังใจจากแฟนบอลในครั้งนี้จริงๆนะ คอมเมนต์ต่อมาคาวาซากิฟรอนตาเล่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งแล้วใช่ไหมแต่ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยยังคงมีชนาธิปสงกระสินธีรศิลป์และก็เล่นที่เจลีกในครั้งนี้ด้วย คอมเมนต์ต่อมาฉันอยากจะเห็นชนาธิปทำลายคาวาซากิในการแข่งขัน ACL นะ คอมเมนต์ต่อมาเห็นชื่อทีมชนาธิปอยู่ร่วมกลุ่มถึงขั้นกรี๊ดออกมาเลย คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปมีปฏิกิริยาในการโพสต์โชคชะตาในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาอุซานอีกแล้วเหรอเนี่ยมียะโฮด้วยหวยคาวาซากิมีแม่เหล็กใช่ไหมฉันเบื่ออุซานฮุนไดแล้วนะไทยคือทีมที่ชนาธิปหรือเปล่าตอนนี้ผมยังไม่มีภาพว่าจะไปได้ดีที่ไหนกันแน่แต่ผมมีความรู้สึกที่หนักแน่นนะว่าเรามีอาวุธลับที่เรียกว่าโกเมส คอมเมนต์ต่อมาฉันเห็นอนาคตของชนาธิปกับบีจีปทุมอย่างชัดเจนแล้ว คอมเมนต์ต่อมาคาวาซากิอยู่ร่วมกลุ่มกับทางชนาธิปใช่หรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาคาวาซากิและก็ปทุมอยู่กลุ่มเดียวกับชนาธิปสงกรสินฉันตั้งตารอคอยเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปจะกลับมาเอาชนะที่โทโดโรกิใช่หรือไม่ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนี่ก็เป็นคำพูดของแฟนบอลคอมเมนต์นะฮะที่คิดว่างานนี้ชนาธิปจะได้เจออย่างแน่นอนกับทางโทรุโอเนกิในศึก ACL ในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันอีกครับ มาดามแป้งตั้งอิชิอินั่งแท่นประธานเทคนิคทัพช้างศึกอย่างเป็นทางการแล้วโดยกันที่ทางมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำประกาศแต่งตั้งมาสดาอิชิอินั่งแท่นประธานเทคนิคฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างเป็นทางการซึ่งความเคลื่อนไหวทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ล่าสุดทางมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยประกาศแต่งตั้งมาสดาอิชิอินั่งแท่นประธานเทคนิคของทีมอย่างเป็นทางการแล้วซึ่งงานนี้ทางเตรียมที่จะทำงานร่วมกับมาโน่โปรกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนในทัวร์นาเมนต์การแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 49 เป็นต้นไปโดยมาดามแป้งเผยนะว่าหลังการแถลงข่าวร่วมกันในประเด็นการพัฒนาทีมชาติไทยเมื่อวันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมานั้นเราได้เริ่มทำงานกันทันทีโดยมีการประชุมกับอิชิอิถึงแนวทางในการทำงานและเป้าหมายในระยะสั้นและก็ระยะยาวของทีมชาติไทยโดยมีภารกิจสำคัญที่กำลังจะมาถึงคือการคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบ 2 ของทวีปเอเชียช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ซึ่งเหลือเวลาอีกไม่นานนักดังนั้นในห่วงเวลาที่เหลืออยู่เรานั้นจึงต้องเร่งนะฮะทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถโดยขณะนี้อิชิอิก็อยู่ในประเทศญี่ปุ่นเพื่อจะเฟ้นหาทีมงานมาร่วมทำงานด้านเทคนิคเพื่อประโยชน์สูงสุดของทีมชาติไทยในอนาคตอันใกล้นี้นั่นเองนะ ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เอาแล้วยังไงอานันเซอร์เสริมโหดคว้าตัวปราป๊อกขันเกมรับลุยลีกซาอุนะโดยทางอัลนาเซอร์เดินหน้าเสริมเขี้ยวเล็บนะฮะบิ๊กเนมอย่างต่อเนื่องเปิดตัวเอเมริกลาป๊อกกองหลังจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้ามาเสริมเกมรับลุยศึกซาอุดิโปรลีกเรียกได้ว่าเป็นลีกที่ได้รับความนิยมและแข่งชื่อดังเดินทางเข้ามาค้าแข่งอย่างต่อเนื่องสำหรับทางซาอุดิโปรลีกลีกชื่อดังของประเทศซาอุดิอาระเบียโดยล่าสุดทางสโมสรอัลนาเซอร์ได้ทุ่มทุนในการคว้าตัวเอเมริกลาป๊อกปราการหลังวัย 29 ปีเข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ สำหรับทางลาป็อกนั้นก็เจ้าของส่วนสูง 189 เซนติเมตร ประสบความสำเร็จมากมายในการค้าแข้งบนเวทียุโรป โดยเฉพาะกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเจ้าตัวนั้นกวาดแชมป์พรีเมียร์ลีกไปได้ถึง 5 สมัย พร้อมทั้งได้แชมป์ FA คัพ 2 สมัย ลีกคัพ 4 สมัย และล่าสุดนั้นเพิ่งจะคว้าถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองได้อีก 1 สมัย ในฤดูกาลล่าสุดกับทีมเรือใบสีฟ้า ทั้งนี้ทางเอเมริกลาป็อกถือเป็นนักเตะหน้าใหม่ที่ทางอัลนาเซอร์คว้าตัวมาร่วมทีมในตลาดซัมเมอร์ 2023 เป็นเรียกว่ารายที่ 6 แล้ว ต่อจากทางอเล็กเทเลส มาเซโร โบรโซวิช เชโก โฟฟาน่า ซาดิโอ มาเน่ และก็โชวาติโอ พร้อมผนึกกำลังกับทาง CR7 คริสเตียโน โรนัลโด และนี่ก็เป็นทันข่าวประค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ